ฝ้ายสุภาพรตอบชัดตอนนี้ชอบผู้หญิง ยันกับรักสุลักษมิ์แค่พี่น้อง อยู่ดีๆ ฝ้ายสุภาพรมะลิซ้อน อดีตนางงามมิสแกรนด์ก็ถูกบอสใหญ่อย่างณวัฒน์ อิสระไกรศีล ยกตัวอย่างว่าเป็นคนชัดเจน ชอบแบบไหนก็บอก ต่างกับคู่จิ้นของสาวฝ้ายที่ดูปลอมล่าสุดได้เจอสาวฝ้ายที่ไปร่วมงานที่ลานกิจกรรมห้างสรรพสินค้ายูเนียนมอลล์ผู้สื่อข่าวจึงได้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวค่ะ โดยเธอบอกว่าไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้ว พี่ณวัฒน์รู้แต่แรกอยู่แล้วว่าฝ้ายชอบอะไรไม่ชอบอะไร จะบอกพี่เขาพี่ณวัฒน์ฝ้ายไม่สบายใจที่จะคบผู้ชายแล้ว ตอนนี้สบายใจกับการคบผู้หญิงมาก ก่อนหน้านั้นเขาก็รับรู้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร มันไม่รู้สึกว่าต้องปิดบังซึ่งตอนนี้เราก็คุยอยู่กับผู้หญิงอยู่ ถามว่าตอนที่คบกับผู้ชายเราไม่สบายใจอะไร ด้วยความที่ผู้หญิงกับผู้ชายมีข้อจำกัดหลายอย่างด้วยงานของเราด้วย เลยเลือกความสบายใจดีกว่าว่าตอนนี้เราสบายใจที่จะคุยกับผู้หญิง เรื่องของความอ่อนโยนเรารู้สึกสบายใจที่จะอยู่ตรงนี้มากกว่าถามว่าในฐานะรุ่นพี่เวทีมิสแกรนด์ตอนนี้พี่ณวัฒน์มาเล่นเรื่องคู่จิ้นเรารู้สึกว่ายังไง ถ้าเป็นกระแสคู่จิ้นมันก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลแล้ว เรื่องคู่จิ้นถ้าเกิดแฟนนางงามรู้สึกสบายใจที่จะจับจิ้นกัน มันก็ไม่ได้ผิดไม่แปลกมันก็เกิดขึ้นได้ กับความรู้สึกดีๆของน้องๆเอง เขาจะมีความรู้สึกดีๆให้กันฝ้ายก็ว่ามันไม่ผิด ไม่แปลกมองว่าเป็นเรื่องที่ดีถามว่ารู้สึกยังไงที่พี่ณวัฒน์ให้สัมภาษณ์ว่าคู่จิ้นของเราปลอม ความรู้สึกฝ้ายเรื่องรสนิยมความชอบ วันนี้อย่างฝ้ายเองรู้สึกว่าวันนี้ไม่ได้อยากใส่กระโปรงอยากใส่กางเกง อีกวันอาจจะอยากใส่ซีทรู ความรู้สึกคนเรามันเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลา ถ้าใครจะมองยังไงก็แล้วแต่บุคคล พี่ณวัฒน์มองอีกแบบ แฟนคลับมองอีกแบบ หรืออะไรอย่างนี้มันก็ไม่ผิดไม่แปลก ใครสบายใจที่จะมองแบบไหนก็แล้วแต่ถามว่าย้อนกลับไปเราก็เคยสนิทกับคนที่พี่ณวัฒน์ไม่ปลื้มตอนนี้ ซึ่งก็คือรักสุลักษณ์ อันนั้นฝ้ายชัดเจนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเป็นพี่น้องกัน แต่ว่ามันก็จะมีโมเมนต์ที่เล่นกันแล้วแต่คนมอง แต่ในความรู้สึกของฝ้ายกับน้องก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่มีอะไร ถ้าใครจะมองว่าเป็นความน่ารักความสบายตาของแต่ละคน ก็ยินดีมากๆ สาวฝ้ายสุภาพรกล่าวค่ะ